ช่วงที่หนึ่ง แขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับบอกได้เลยครับว่า เป็นที่น่ากังวลเนื่องจากว่าบริษัทที่เขาผลิตบุหรี่ไฟฟ้านั้น รูปแบบในการที่เขาผลิตออกมาปัจจุบันท่านผู้ชมก็คงจะเคยเห็นตามสื่อแล้วว่าเป็นรูปตุ๊กตารูปโดเรมอนรูป อะไรต่างๆที่มันเป็นตุ๊กตาที่ ดูแล้วเหมือนกับเป็นของเล่นนะครับแน่นอนครับเมื่อเด็กนำเข้ามายังโรงเรียนคุณครู หรือน้องสภานักเรียนบางทีก็นึกว่าเป็นของเล่นนะครับก็ปล่อยให้เข้ามายัง ในโรงเรียนแต่วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนหอวังปทุมธานีซึ่งบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าบอกได้คำเดียวครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเสร็จที่หอวังปทุมธานีครับเพราะที่นี่เขาใช้นวัตกรรมเข้ามาจับบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนแล้วและวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณครูและน้องๆที่เขาดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับทางซ้ายมือผมครับคุณครูเบสครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และทางขวามือครับน้องสภานักเรียนที่เป็นตัวหลักที่ช่วยคุณครูเลยแหละครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับครูครูเบส
ค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาวชนัญญาวงศ์กันหานะคะ เป็นครูผู้รับผิดชอบงานป้องกันและแก้ไขยาเสพติดโรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ
ครับคุณครูอยู่ที่หอวังปทุมมานานหรือยังครับ
อยู่มาประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วรับผิดชอบเรื่องนี้เลย
ค่ะ เพิ่งได้มารับผิดชอบเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ่าครับแล้ว เป็นยังไงมายังไงครับ มาอยู่ตรงนี้คุณครูผอ.เขาคัดเลือกยังไง
ค่ะ ก็นะคะ ปกตินะคะเราจะมีครูผู้ใหญ่นะคะที่ดูแลเรื่องของยาเสพติดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าท่านผอเนี่ยค่ะได้เล็งเห็นว่าในโรงเรียนของเราอะค่ะจะมีครูครูผู้ช่วยเยอะนะคะ ก็จะต้องมีการพัฒนานะคะ โดยการเริ่มต้นจากให้ครูผู้ช่วยเนี่ยได้ดูแลงานใหญ่ๆภายในโรงเรียนนะคะ คุณครูก็เลยได้รับมอบหมายในในด้านของการดูแลเรื่องของงานยาเสพติดภายในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่าก็ยังจะมีครูครูผู้ใหญ่ค่ะเป็นครูพี่เลี้ยงคอยช่วยสอนงานอยู่ค่ะ
ถามจริง ยากไหมเพราะว่าโรงเรียนนี้นักเรียนหลายพันคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ นักเรียนก็ประมาณ สองพันหกร้อย คนค่ะ ก็เป็นขนาดใหญ่พิเศษค่ะ ก็อาจจะยากในเรื่องของการค้นหาเรื่องของยาเสพติดหรือว่าบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าต่างๆค่ะ
ผมเห็นเนี่ย ทั่วๆไปเนี่ยทุกโรงเรียนเช้ามาก็จะมีคุณครูบ้างมีนักเรียนที่ทำเวรบ้าง มาคอยตรวจกระเป๋าเปิดกระเป๋าค้นกระเป๋ากัน แน่นอนอ่ะมันก็ต้องมีการหลุดรอดบ้างแล้วยิ่งหอวังปทุมนักเรียน สองพันหกร้อย คน จะไปเปิดตรวจกันยังไงเยอะแยะครับ
ค่ะก็ทางโรงเรียนของเรานะคะก็จะมีนวัตกรรมในการตรวจจับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะซึ่งได้นำมาใช้ในสมัยของท่านผอ.สุนทรพิจำรูนนะคะ
อืม
ค่ะเครื่องตรวจจับไฟฟ้าเนี้ยค่ะก็นำมาใช้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นขนาดใหญ่พิเศษนะคะมีนักเรียนประมาณ หกพัน อ่า สองพันหกร้อย คนค่ะซึ่งเราจะมีประตูทางเข้านะคะทั้งหมดสามทางเราก็จะให้ครูเวรประจำวันเนี่ยอยู่ตามจุดนะคะจุดละสองคนนะคะร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะก็ได้นำมาใช้นะคะเพราะว่าจะมาตรวจค้นทุกคนก็อาจจะใช้เวลานานใช่ไหมคะแล้วก็คนก็เยอะเกินไปก็เลยเอาเครื่องนี้ค่ะมาใช้โดยการสแกนหัวอ่าตั้งแต่หัวนะคะจนจรดเท้าเลยนะคะถ้าเครื่องเนี่ยมีการส่งสัญญาณคุณครูก็จะมีการส่งต่อให้กับคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะในการตรวจค้นต่อไปถ้าสมมติว่าเจอเนี่ยเราก็จะมอบให้กับฝ่ายกิจการต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่ ไอ้เครื่องตัวนี้ก็เหมือนกับเวลาเราเข้าไปที่สนามบินใช่ไหมแล้วพอเขาสแกนตั้งแต่หัวจดเท้ามันก็จะมีถ้าเจอบุหรี่ไฟฟ้ามันจะติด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 เลยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะส่งสัญญาณได้เลยแต่นะคะก็จะมีข้อระวังอยู่นิดนึงค่ะเพราะว่ามันเป็นเครื่องตรวจจับโลหะบางทีถ้าเจอโลหะอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีเสียงดังเราก็เลยจะต้องส่งต่อให้กับคณะกรรมการสภานักเรียนในการช่วยค้นต่อไปว่าโลหะนั้นเนี่ยคือโลหะปกติหรือว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้ท่านผู้ชมครับแบบนี้นะคุณครูบอกว่าเป็นเครื่องตรวจจับโลหะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเกิดพกอาวุธเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ ก็สามารถตรวจจับได้ค่ะ
เสร็จเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วถ้าพกอาวุธมาโรงเรียนอีก
ก็เจอค่ะ
สองเด้งเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เครื่องนี้แสดงว่า ต้องมีต้องมีเยอะเพราะว่ามี สามประตูนักเรียนสองพันหกร้อย
ใช่ค่ะ
คน
ค่ะก็มีประมาณเจ็ดเครื่องด้วยกันค่ะ
เจ็ดเครื่อง
แล้วก็ยังพอสามารถที่จะเอามาใช้ได้ทั้งสามประตูค่ะเพราะว่ามีครูประจำจุดสองคนต่อประตู
อ๋อ อ๋อสองคนก็พอดีเลยยังเหลืออีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สงสัยเหลืออีกหนึ่งนี่เอาไว้ผอมาตรวจตามห้อง
ได้ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมผอมาตรวจ ผมว่าท่านผอท่านท่านท่านมีวิสัยทัศน์ที่ที่กว้างไกลนะเพราะว่าผมไปมาหลายโรงเรียนแล้วก็ยังไม่เคยเจอ
ค่ะ
นะมาเจอที่หอวังปทุมท่านผอสุนทรพริกจำรูนนะครับท่าน
ใช่ค่ะ
ท่านคุณครูมาอยู่ก็ก็เจอท่านเลยใช่ไหม
อ่าจะมีผอท่านก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ท่านผอก็เพิ่งมาในปีการศึกษาที่แล้วค่ะ
อ๋อท่านผอสุนทรมาก็ใช้เครื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นไหมไฮเทคไหมเพราะว่าก็ สองพันหกร้อย คนนี่จะไปตรวจ กันได้เยอะก็เป็นไปไม่ได้นะแล้วมันมีไหมคุณครู มันมีหลุดมีไหม
ก็พอมีบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสแกนเจอบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนนะคะแต่ในโรงเรียนนะคะก็จะเป็นบุหรี่แบบมวนมากกว่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่มันติดติดแน่นอนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบุหรี่มวนมันไม่ติด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ จะไปเจอกันตามห้องน้ำ
ถูกต้องค่ะจะเป็นจุดอับภายในโรงเรียนค่ะก็จะเจอบ้างในห้องน้ำนะคะแต่เราก็จะมีคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะในการช่วยสอดส่องดูพฤติกรรมของเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าหลุดจากเครื่อง มาเจอน้องๆเขา
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับที่ที่ยังเป็นบุหรี่มวนอยู่
บุหรี่มวนใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้ค่ะบุหรี่ไฟฟ้าลดลงไปเยอะแล้วนะคะเพราะเราตรวจพบเนาะแต่ว่าบุหรี่มวนเนี่ยก็ยังพอมีบ้างนะคะก็คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่แบบว่าลดน้อยลงไปนะคะประมาณนี้ค่ะ
อืม เอาล่ะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความเข้มข้นของคุณครูเบสนะครับที่เขาใช้เครื่องเนี่ยเข้ามาสแกนตามนโยบายของท่านผอ.สุนทรพริกจำรูนนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังปทุมธานีนะครับเดี๋ยวนี่แหละครับมือไม้ที่มาช่วยคุณครูเวลาที่มีการหลุดลอดของ บุหรี่มวนเข้ามาเอา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิติยาพรบุญโขนะคะ หนูเป็นรองประธานนักเรียนค่ะ ก็คือทางสภานักเรียนของเราเนี่ยมีสมาชิกจำนวน สี่สิบสอง คนค่ะ เราก็จะจัดแบ่งเวรประจำวันเพื่อกระจายกำลังในการลงพื้นที่เสี่ยงนะคะ
อ่า
ก็อย่างเช่น พื้นที่ที่เป็นห้องน้ำหรือเป็นจุดอับเช่นหลังอาคารค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สี่สิบสองคน แบ่งกันยังไงเวลาเวลา ลงเวร
เราก็จะแบ่งเวรเป็นเวรตรวจตรวจอาคารเรียนตรวจห้องน้ำแล้วก็จะมี เวร หน้าเสาธงเช็คแถวสายอะไรแบบนี้ค่ะ
สี่สิบสองคนนี่คุณครูเขาแบ่งนี่ในหนึ่งวันเนี่ยลงพร้อมกันไหม
เอ่อเป็นแล้วแต่จุดค่ะก็คือโรงเรียนเราจะมีห้องน้ำหลายจุดใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะแบ่งเป็นจุดละคนหรือสองคนประมาณนี้ค่ะ
จุดละคนหรือสองคนนี่ก็แสดงว่า แน่นอนเลยว่าห้องน้ำมีกี่ห้องเสร็จแล้วหมดเพราะมัน สี่สิบสองคน
ใช่ค่ะ
ยังไงยังไงห้องน้ำคงไม่ต้องมีถึงสี่สิบสองจุดถูกไหมครับมีกี่จุดคุณครู
ค่ะก็มีทั้งหมดถ้าเป็นที่นั่งนะคะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองที่นั่งค่ะจะเป็น
ไม่ที่เป็นเฉพาะห้องน้ำเนี่ย
พื้นที่ ของโถโถห้องน้ำใช่ค่ะ
มี
แต่ตามจุดใช่ไหมคะ
อ่ามีกี่จุด
มีประมาณห้าจุดค่ะ
ห้าจุดโอ้โหเนาะ ท่านผู้ชมครับคิดง่ายๆนะครับห้าจุด นักเรียนที่เป็นสภาสี่สิบสอง อย่างน้อยๆ จุดหนึ่งเจอแปดคนอยู่แล้ว ถูกไหม
ใช่
แปดคนเอาอยู่ไหม
อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณครูค่ะ
อ่ะแสดงว่าเราต้องเจออะไรสิ เจอไหมเจอไหม
ใช่เรา มีบ้างค่ะก็จะเป็น
อ่ะเราเราไปเจออะไรมา
อย่างเช่นเวลาเราเดินเปลี่ยนคาบเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้กลิ่นพวกบุหรี่มวนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีช่วงพักกลางวันหรือเวลาคาบว่างอะค่ะ
เจอแล้วทำยังไงเจอเจอเจอตัวเป็นๆเลยไหม
เออเราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเราจะเป็นเหมือนส่งให้ครูมากกว่าค่ะ
นี่ฉลาดนะ อ้าวพอพอพอเห็นปุ๊บ โทรบอกครูเลยคุณครูไอ้ห้องเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณครูไปเลยไหม
ไปค่ะ
คุณครูไปเลยคุณ
คุณครูรีบเลย
คุณครูเบสเนี่ยนะ ไปเลยเหรอ
ค่ะ
ก็จะมีคุณครูในฝ่ายกิจการด้วยค่ะ
ก็ ใช่
ก็จะเป็นครูพวกหัวหน้าระดับต่างๆอย่างนี้ด้วยค่ะใช่หรือคุณครูที่อยู่ตามบริเวณจุดตรงนั้นก็สามารถที่จะช่วยเข้าไปไปตรวจสอบดูได้ภายในห้องน้ำค่ะ
โอ้แสดงว่าอย่างนี้เขาปลอดภัยสิเพราะอะไรเพราะไอ้คนที่สูบไม่รู้ว่าใครแจ้งเพราะเปิดประตูออกมาก็เจอคุณครูแล้ว นะแน่นอนเลย
ก็คือเหมือนเราคอยเป็นหูเป็นตาให้คุณครู
แต่วันเนี้ย ออกทีวีเนี่ย เขาเจอแล้วนะ <laughs> เขาเจอแล้วนะ <laughs> เห็นไหมชัดไหมเนี่ยอ่ะตอนนี้น้องชนิการ
สวัสดีค่ะชนิการกันหาค่ะ เป็นประธานนักเรียนค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือก็เจอกันเป็นส่วนมาก บางทีพวกหนูอาจจะเดินผ่านและได้กลิ่นอาจจะไม่เจอคนก็มีค่ะหรือบางทีอาจจะเข้าไปแล้วเจอคนค่ะซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นการตรวจค้นเองบางทีเราอาจจะสงสัยเราอาจจะ โทรบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะได้กลิ่นอาจารย์ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะบางทีอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอก็ได้ค่ะหรือบางทีอาจจะมีการทิ้งควันไว้ก็มีบ้างค่ะ
อืม ก็ ก็เรียกได้ว่า เจอตัวแล้วเจอจุดแล้วแต่บางทีมีแต่ควันมันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ได้หลังจากนั้นเนี่ย ไปจุดอื่นอีกไหม
มีค่ะ ก็จะมีหลังอาคารค่ะซึ่งบางทีหลังอาคารอาจจะมีจุดอับบางตรง ซึ่งคุณครูอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าบางทีคุณครูเขาทำหน้าที่อื่นอยู่ค่ะสภานักเรียนอาจจะเดินไปพบไปเจออย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ก็จะโทรบอกอาจารย์ค่ะ
แล้วมีการ เอ่อเมื่อกี้น้องบอกว่าเขาไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง มีแอบถ่ายไหม
มี
มี
น
ค่ะ
ค่ะ
ะเห็นไหม
ยกตัวอย่างเช่นเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อไว้แล้วก็
อ่า
ลองแกล้งๆเดินไป ล้างมืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะบางทีจะเซตฉากตั้งแต่ด้านนอกเลยคือว่าคือรู้อยู่แล้วว่ากลิ่นมาแน่ๆถ้าอย่างชุดนักเรียนอาจจะเป็นทางด้านผู้หญิงอาจจะเป็นเหน็บกระโปรงค่ะซึ่งเปิด
ใช่
ultra wide แน่นอนก็คือเห็นเรียบ
แหมนี่
กินเรียบ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า คุณครูใช้เครื่องสแกนน้องๆนี่ครับโทรศัพท์แอบอัดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
มีทั่วกันเลยค่ะ
พอๆกันนะ
ค่ะ
เรียกว่าอันนี้นะครับท่านผู้ชมครับในโรงเรียนเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากนะครับว่าอันนี้สแกนอันนี้ไปตรวจ จุดหนึ่งสี่สิบ มีห้าจุดในห้องน้ำมีสี่สิบสองคนกระจายหมดเลยทั่วโรงเรียนนะครับอันนี้คือความเข้มแข็งภายในโรงเรียนที่ทั้งคุณครูและสภานักเรียนเนี่ยเขา ปกป้องเพื่อนๆเขาให้พ้นจากบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ พักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับการทำงานของคุณครูที่โรงเรียนหอวังปทุมธานีว่าภายนอกโรงเรียนนั้นคุณครูเขาจะปกป้องดูแลลูกศิษย์เขาอย่างไรให้พ้นจากบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดครับพักสักครู่ครับ